สวัสดีครับ ขอต้อนรับ FC เข้าสู่ช่องนี้อร่อยแน่ครับผม วันนี้มาที่ปากคลองตลาดฮะ ภารกิจฮะ ภารกิจพาแฟนมาซื้อดอกไม้ฮะ น่าจะเอาไปมอบเป็นกำลังใจให้แก่ซ้อกับบอสครับ เมื่อกี้ผมนั่งอยู่แล้วก็เสิร์ชอะไรนะ เสิร์ชสถานที่นะ คืนนี้ครับ ป.กุ้งเผาพระปิ่นเกล้า จะถึงแล้วครับ อยู่ใกล้มากอะ ประมาณ 5 กิโลกว่าเองครับ เดี๋ยวเขาขึ้นมาก่อนว่า สรุปแล้วจะวิ่งไปดูหน้างานแล้วก็ไปหากาแฟทานนะครับ ตอนนี้เพิ่งบ่ายโมงฮะ เพิ่งบ่ายโมง ก็น่าจะไปหากาแฟทานแถวนครปฐมอะ ดูทรงแล้วครับ เดี๋ยวคุยกันอีกทีนะว่ายังไง แต่ตอนนี้ผมจอดรถรออยู่ เขาจอดได้เนาะ ริมถนน โซนนี้จะเป็นร้านขายดอกไม้เยอะมาก เยอะมาก ตอนนี้ก็จะถ่ายคนอื่นไม่ได้นะ อาจจะต้องถ่ายแค่หน้าตัวเองฮะ ไม่แน่ใจว่าซื้อเสร็จหรือยังนะ เห็นเดินวิ่งข้ามถนนมาแล้วฮะ ภารกิจเช้านี้ฮะ ยังไม่ได้ทานอะไรเลยครับ ยังไม่ได้ทานเลย น่าจะต้องไปหาคาเฟ่นั่งทานข้าวแล้วก็ทานกาแฟ กว่าซ้อบอสจะมาก็อีกนานครับ เพราะว่าตอนบ่ายโมงก็มีรายการสดแซ่บวันนะ แซ่บวัน เอ้ย ไม่ใช่แซ่บวัน ช่องวัน ช่องวัน มาแล้วครับ มาแล้ว ตอนนี้ทานข้าว แล้วก็นั่งรอที่คาเฟ่ ถามว่าไกลจาก ป.กุ้งเผาไหม ก็ไม่ไกลนะครับ ไม่ไกล ตอนนี้กินทานข้าวเสร็จแล้วก็ทานกาแฟเรียบร้อยแล้ว รอเวลาออกเดินทาง สวัสดีครับพี่แบม นี่แบมเอง สวัสดีนะครับ ตอนนี้นั่งรอเวลาครับ นั่งรอเวลา นั่งรอ ตอนนี้อยู่คาเฟ่ครับ นี่เขาปิดวันนี้ ร้านกาแฟปิด ร้านนี้ก็จะชื่อร้านริเวอร์เนาะ ริเวอร์ ริเวอร์ ส่วนร้านที่ผมนั่งคือชื่อนาวา แต่ก็เป็นร้านเดียวกันแหละ แต่เขาแยก เขาแยก ตอนนี้อยู่ที่คาเฟ่ครับ ที่คาเฟ่ ตอนนี้น่าจะเป็นแม่น้ำท่าจีนนะครับ ถ้าผมเดาไม่ผิด ตอนนี้ก็ทานข้าวเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ทานกาแฟได้สักพักหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้ก็นั่ง เขาเรียกนั่งฆ่าเวลา ฆ่าเวลาที่จะไปรับบัตรเข้างานนะครับ เข้างานที่ ป.กุ้งเผาปิ่นเกล้า จริงจริงๆใจจริงผมจะไปดูว่าร้านอยู่ตรงไหนเนาะ ประเด็นคือเลี้ยวผิดซอย ยังหาร้านไม่เจอเลยอยู่ตรงไหน
ตื่นเต้นเหรอ
ยังหาร้านไม่เจออยู่ตรงไหนครับ
ฮะ ตื่นเต้นเหรอ
แล้วก็
ต้องไปดูลาน
ผมชอบ survey ก่อนอยู่แล้วครับ มีคนถามว่าตื่นเต้นหรือเปล่า ถ้าความตื่นเต้นต้องถามคนข้างๆ ไม่ใช่ผมอะ
ไม่ เรื่องปกติ
โอ้ยไปบ่อยเกินมั้งต้องพักหน่อยมั้งอย่างเงี้ย24 25 26ไม่ต้องไปละมั้งสารคามอ่ะ
มันก็ไปทะเล
ไม่ไปอยู่บ้านอย่างเดียวเลย ผมเป็นคนขับอ่ะผมไม่ไปก็ได้นะ
ทะเล
<laughs> ผมเป็นคนขับ ผมไม่ไปก็ได้
ไปทะเลค่ะถ้าไม่ไป
ไม่ไปไหนเลย
ไม่ได้
ขับเองค่ะ
ยินดีค่ะ
ขับเองเลยค่ะ
ยินดี
นี่กุญแจค่ะ เอากุญแจไปเลยค่ะ เอากุญแจไปค่ะ
เอามา
เอาไปขับเองเลยเนี่ย ขับไปปองเผาก็ขับเองเลยค่ะ นี่ค่ะ ให้กุญแจแล้ว ผมจะนอนโรงแรมอยู่นี่แหละ
ที่
เพราะบัญชีก็อยู่กับผมหมดครับ ถึงจะมีบัญชีก็จำรหัสATMไม่ได้หรอกคนข้างๆอ่ะ เนี่ย
กี่ปีไม่เคย
เห็นหน้าแบบนี้ก็อาจว่าอุดม ชิวๆนะ ชิวๆเพราะว่า ไม่รู้จะคุยอะไรก็นั่งทำคลิปไปเรื่อยครับ นี่ก็ไลฟ์ TikTok อยู่เด้อ ตอนนี้ลงคลิป YouTube ฮะ อย่าลืมนะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่องนี้อร่อยแน่ด้วยนะครับ ติดตามชีวิตการแสดงคอนเสิร์ตน้องแอนน้องบอยนะครับ ตอนนี้ก็ต้องขอบคุณนะฮะ
คอนเซ็ปต์เธอคือกินไม่ใช่เหรอ
โอ้ย
นะ
แฟนเขายังไม่แก้แอปปากแดงเหรอเนี่ย
นะ
ปากแดงเหรอ
ช่องเธอมันกินไม่ใช่เหรอ
ช่องผมช่องกินน่ะ แต่กินแซ่บนะ แต่ไม่ค่อยมีคนมาดู <laughs> ไม่ค่อยมีคนมาดู มันก็เลยต้องเปลี่ยนแนว เดี๋ยวไม่ได้มันนี่ โอ้ทำไมตัวเองไม่แก้ปากแดงอ่ะ
ก็แก้ไปสิ
เนี่ยคุยไปคุยมาปากแดงอีกแล้วแอบหวานอีกแล้วอ่ะไม่ได้ ตอนนี้ทำคลิปอยู่นะครับทำคลิปลงช่องอยู่ <laughs> ถ่ายคนอื่นไม่ได้ เดี๋ยวติดพรบ PDPA เหนื่อยจริงๆพรบนี้ <laughs> ตอนนี้ถ่ายหน้าตัวเองแล้วก็บรรยายไปครับ คลิปนี้ฮะขอจบเพียงแค่นี้นะครับผม ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยแล้วครับ เจอกันคลิปหน้า แต่อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่องนี้อร่อยแน่ด้วยนะครับ เจอกันเย็นนี้นะครับ ปอพุ่งเผาพระปิ่นเกล้าสวัสดีครับ ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม